เวลาจะชดใช้ค่าเสียหายนั้น กฎหมายเขาให้กกต.ไปฟ้องศาลชั้นต้น ถ้ามีการอุทธรณ์ก็ไปศาลอุทธรณ์ถ้ามีการฎีกาก็ไปชั้นศาลฎีกาใช้เวลานะครับ10 ปีบางทีก็ยังไม่ได้เงินคืน แต่ท่านที่เคารพครับมาดูกฎหมายใหม่นะครับกรณีที่ท่านได้ใบแดง กฎหมายใหม่เขียนไว้ว่ายังไงนะครับ กรณีที่กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์นะครับ เพื่อให้ท่านนั้นได้ใบแดงหรือใบดำ นะครับ กฎหมายเขาเขียนบังคับเลยว่าให้ศาล มีคำสั่งให้ผู้สมัครรายนั้นชดใช้ค่าเสียหายไปในคดีเลือกตั้งพร้อมกันไปเลยไม่ต้องไปฟ้องใหม่ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้สมมุติว่าได้รับเรื่องร้องเรียนกกต.ได้รับเรื่องร้องเรียนก็สอบสวนไป ปรากฏว่า นะครับพอหลังวันเลือกตั้ง หรือว่าประกาศผลไปแล้วกว่าจะสอบสวนเสร็จกกต.ก็ไปยื่นคำร้องที่ศาลขอให้ใบแดงคนนี้หน่อย เพราะว่าเราได้รับเลือกตั้งเป็นลำดับที่1นะครับสมมติว่าเราได้รับเลือกตั้งเป็นลำดับที่1กกต.ก็ส่งคำร้องไป ศาลก็จะสั่งเลยนะครับว่า กรณีนี้ ให้เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งนายกเป็นเวลา10 ปี10 ปีนะครับ10 ปีแล้วก็ให้ชดใช้ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งที่เป็นเหตุให้โดนใบแดงก็คือครั้งนี้สมมุติว่าหมดไป 600,000 นะครับเลือกตั้งครั้งนี้สมมติว่าเทศบาลเนี่ยหมดไป 600,000 ก็จะบอกเลยว่าให้ชดใช้ 600,000 บาท แล้วก็จัดการเลือกตั้งใหม่แทน นั่นแหละครับเวลาไม่นานนะครับเวลาในการทำสำนวนเวลาขึ้นศาลจริงๆในทุกวันนี้ไม่น่าจะเกินครึ่งปี ไม่น่าจะเกินอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำไปดังนั้นถ้าศาลให้ใบแดงปุ๊บ สั่งมาในพร้อมกันเลยว่าให้ชดใช้เงิน 600,000 บาท นั่นก็หมายว่าผู้สมัครนั้นตกเป็นลูกหนี้ของกกต.หรือของเทศบาล ท่านต้องมีหน้าที่ได้ชดใช้หนี้ 600,000 บาท ถ้าไม่ชดใช้ ก็จะเป็นหน้าที่ของ กกต.ก็จะประสานไงครับประสานอัยการประสานกรมบังคับคดีเพื่อให้สืบทรัพย์ สืบทรัพย์ยังไงครับไปเจอที่ไหนไปเจอรถยนต์ก็ยึดรถยนต์ไปเจอที่นาก็ยึดที่นาเจอบ้านก็ยึดบ้านเพื่อขายทอดตลาดเอาเงินมาคืนเทศบาลนี่คือเรื่องใหม่ ที่ท่านจะต้องเตรียมตัวถ้าโดน ผมเชื่อว่าท่านคงไม่อยากโดนหรอก ไม่อยากทำแต่ว่านี่คือกฎหมายที่เขียนไว้แล้วผมคิดว่ามีประสิทธิภาพน่าจะบังคับใช้ได้ด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะนำเรียนท่านนะครับ